เลี้ยวซ้าย
มาถึงแล้วจ้า ในสาฉันอยู่ไหน <laughs> พักกันแล้วมั้งเนี่ย
Reciprocal Exchange Program นะครับที่เราได้ ทำการไปแลกเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาในเรื่องของเขาเรียกว่ามาเขียนโครงการนะครับ ก็เลยเกิดตลาดนัดแห่งนี้ขึ้นมานะครับ หรือ festival เล็กๆ แห่งนี้ขึ้นมาแอชลีย์นะครับมาจากหน่วยงานชื่อว่า ARC&D เป็น
ได้สิ่งที่กลับมามากขึ้นกว่าเดิม ก็ได้มารู้จักกับเซลล์แล้วก็เกิด co กันเดี๋ยว co กันเรื่องอะไรเดี๋ยวให้เซลล์พูดอีกทีค่ะประมาณนี้ค่ะ
โอเคครับพี่มดนะฮะดีในอำเภอใกล้เคียงมาด้วยเป็นตัวแทนสปกด้วยนะครับ แล้วก็ตัวแทนจากสูงเนิน
คึกคักนะคะ อันนี้งานของน้องเซลนะคะ โซคึกคักมาก
ขอบคุณมากครับ
ค่ะทีนี้ยังไปนั่งอยู่ในบ่อ นั่งอยู่ในบ่อนู้น โอฟางจริงๆ ดูในปี๊บ และสิ่งนี้คือมะนาวไม่เปรี้ยว มะนาวหวาน หวานจริง
คุณมันเข่า
อืม
นะครับเนื่องด้วยนะครับคุณเซลได้ทำอาหาร
อ
นะครับท้องถิ่นืที่มีเอกลักษณ์
ม
ดังนั้นวันนี้เราเลยมีโจทย์ให้ พวกเราได้ทำภาชนะอาหารของตัวเอง ใครอยากได้จานแบบไหนก็ จินตนาการออกมาเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นจานอะไรครับกลมๆใช่ไหมเราอาจจะเป็นจานที่เป็นลูกโตๆนี่ก็สามารถหาได้ครับ ก็ลองจินตนาการดูนั้น
คนโตโต คนโตโต
ตอนนี้นะครับอาจารย์ก็มาพี่แดนตบมือพี่แดนนะครับ แล้วก็คนโตนะก็2 4ประมาณ 6-7 ชิ้นนะครับ วันนี้เราก็จะครับ เจาะเข้าไปนะครับ
เอาหัวนี่มือ
เจาะเข้าไปโดยที่ไม่ทะลุนะ
ห้ามทะลุ
ครับไม่ทะลุนะครับ มีความหนาประมาณ 5 เซนนะครับ จากพื้นถึงนิ้วมือเราโดยประมาณใช่ครับ
ไม่รู้ครับ5 เซน
ครับนะไร่คืนรังสวัสดีครับนะโนนสูงนะครับนะยินดีต้อนรับแล้วกันนะสู่ไร่คืนรังตรงนี้แล้วกันเนาะกับกิจกรรมดีๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมนะฮะพ่อแม่พี่น้องนะฮะแล้วก็หรือว่าจะเป็น ทีมงานหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่ได้แนะนำกันไว้นะครับใกล้เคียงนะครับเรียนเชิญนะครับผมกิจกรรมดีๆตรงนี้เริ่มแล้วนะครับช่วงเย็นวันนี้ที่ไร่คืนรัง คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยไป คืนนี้ฟ้า ไร้ดาวมืดมน
สิ่งที่เราจะมาสแตมป์จะต้องมีความแข็งนิดหนึ่งนะครับ
มีที่ฝนเล็บอยู่ทุกที่ก็ดีนะ ไปฝน ใช่ไหม ถูกไหม ขอเล่นด้วยหน่อยสิ ขอเล่นด้วยหน่อย ขอเล่นด้วยหน่อยสิ เจอแหวนตรงนี้ แหวนหล่นหายเมื่อคืน เจอตรงนี้ ฮ่า เรื่องจริงไม่คอนเทนต์ แหวนหาย หาเจอ สุดยอด มันไม่ไป หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่เข้าห้อง ไปออกไป ไปออกไป
จะเปิดให้มันเข้ามาทำไม
ไปออกไป ไปออกไป หนูลูกอะไรครับเนี่ย
เดินออกจากห้องสวยๆ
<laughs> แมวทิ้งตัวใส่ ไม่หยุด ทิ้งตัวใส่ไม่หยุด Is 7 โมง <laughs> อากาศดีมากเลยนะวันนี้ มีนกเป็ดน้ำอยู่ตัวหนึ่ง เหมือนจะเป็นตัวเดียวกันกับที่มาคราวที่แล้ว อะไรล่ะเนี่ย อะไรล่ะเนี่ย โอ้โห มันสูงไปค่ะ แล้วมันตก เดี๋ยวตกนะ เดี๋ยวตกนะ ตอนเด็กๆเธอไม่เห็นให้เล่นแบบนี้เลย เธอจำได้ไหมเธอกระโจนใส่เรา โอ้ เธอจะข่วนเราอ่ะ เธอจะตก อันตราย ไม่กลัวตกเลยเหรอ เธอกระโจนใส่ขาเราอ่ะ จะจำได้ไหม จะจำได้ไหม เอาจามาคนเดียว อ้าว โอ้ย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  Good boy ยังก่อน Good boy ก่อน Good boy Good boy เดี๋ยวก่อน รอก่อน โอ๊ย อย่ามุดหลังสิโอ๊ยไปไหนล่ะ เอ้ย โม่ เธอนี่มันเป็น bad boy ไอ้ bad boy bad dog bad dog